สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะว่า ตอนนี้เด็กๆหลับหรือยังนะคะ ถ้ามือเขาค้างไว้แบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาหลับจริงค่ะ เฮ้ยเขาหลับจริงค่ะ ถ้าหลับจริงๆอ่ะ นิ้วเขาจะชู2นิ้วได้ด้วยแหละ
ครูอนุบาลเผยวิธีเช็คเด็กอนุบาลหลับจริงหรือแกล้งหลับ ถ้าแขนค้างแบบนี้รู้เลยหลับลึกแน่ๆ หลับจริงไหมทำแบบนี้รู้เลย เมื่อครูพลอยครูอนุบาลในจังหวัดเชียงใหม่โพสต์คลิปแชร์ทริคเช็คนักเรียนอนุบาลช่วงนอนกลางวัน ว่าเด็กคนไหนหลับจริงหรือแกล้งหลับ โดยการให้ยกมือค้างเอาไว้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะว่า ตอนนี้เด็กๆหลับหรือยังนะคะ โดยการเราจะยกมือเขาขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ถ้ามือเขาค้างไว้นะคะ แสดงว่าเขาหลับจริงค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเขาหลับจริงหรือเปล่า ถ้ามือเขาค้างไว้นะคะ ถ้ามือเขาค้างไว้แบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาหลับจริงค่ะ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยนะคะ เขาหลับจริงค่ะ มือเขาค้างอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบอีกรอบค่ะ ค่ะ เราจะมาทดสอบนะคะว่า น้องเขาหลับจริงหรือเปล่านะคะ โดยการเอามือค้างไว้แบบนี้อีกแล้วนะคะ ถ้ามือเขาค้างไว้แสดงว่าเขาหลับจริงค่ะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยเบาๆนะ เฮ้ยเขาหลับจริงค่ะ
แหมค้างนานขนาดนี้ครูรู้เลยว่าหลับจริงแน่ งานนี้ทำครูอดขำไม่ได้ เมื่อแกล้งเด็กเพราะเด็กแกล้งหลับ ก่อนที่ครูพลอยจะลงวิธีการทดสอบอีกคลิป คราวนี้มีการให้ชู2นิ้วซะด้วย ดูก็รู้ว่าหลับลึกจริง
แกล้งหลับแน่ๆเลย ไหนลองทดสอบสิ ถ้าเขาเอามือขึ้นมา แล้วค้างไว้ค่ะ เขาบอกว่าแขนเขาจะไม่ตก ถ้าเขาหลับจริงๆนะคะ เขาหลับจริงค่ะ แขนเขาไม่ตกด้วยค่ะ แต่ว่าครูพลอยอ่ะ ไปอ่านมาอีกค่ะ ท่านผู้ชม เขาบอกว่าถ้าหลับไม่จริงอ่ะ เอ้ย ถ้าหลับจริงๆอ่ะ นิ้วเขาจะชู2นิ้วได้ด้วยแหละ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหลับจริงๆอีกแขนจะค่อยๆวางลงเองค่ะ แขนเขาจะค่อยๆวางลงไปเอง เอ้ยสงสัยหลับไม่จริงละ แขนเขาจะค่อยๆลงไปเอง ค่อยๆ อ๋อ เออ ใช่หลับจริง เอ๊ะแล้วด้านขวานี่ล่ะ หลับจริงหรือเปล่านะ เขาหลับจริงเหมือนกันค่ะ อันนี้ถ้าหลับจริงเขาจะชูนิ้วโป้งนะเนี่ย เอ อ๋อ นี่ก็หลับจริงเหมือนกันแล้วแขนจะลงเอง ถ้าหลับจริงอะ แขนก็ลงเองเหมือนกัน เออทุกคนหลับจริงๆค่ะ ไม่มีใครแกล้งหลับเลย โอเคค่ะ
เรียกว่างานนี้ชาวเน็ตเห็นแล้วก็อดขำไม่ได้ ทำยอดวิวพุ่งไปถึง 7 ล้านวิว โดยชาวเน็ตก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กหลับลึกจริงๆ บางก็สงสัยว่าคุณครูกั้นขำได้ยังไง บางก็จำวิธีเตรียมไปทดสอบกับเด็กๆที่บ้านแล้ว นี่ก็เป็นคลิปสุดน่ารักระหว่างครูและเด็ก แต่ก็อยากแนะนำให้น้องๆนอนกลางวันเถอะ พอโตมาน้องๆจะรู้เองว่าการนอนกลางวันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ